เราก็ได้เดินทางมาสู่เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วันนี้ทาง EIT Laser นะครับก็ได้เดินทางนะครับ มาพร้อมกับทีมงาน นะครับอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี เดิมทีเนี่ยนะครับ ทางทีมงานของ EIT เนี่ยก็จะได้เดินทาง มาเพื่อ ทำการนะครับ ทำงานทางด้าน Laser แล้วก็ระบบ CNC Lathe นะครับในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการปฏิบัติงานภาคสนามไปที่คณะวิศวกรรมศาสตร์เอาละครับนี่เราได้เดินทางเข้ามาในตัวมหาวิทยาลัยแล้วนะครับตอนนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะฮะ ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็เราจะเห็นนะฮะตอนนี้ก็จะมีรางรถไฟความเร็วสูงนี่เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็น อุปกรณ์ที่ทางคณาจารย์นักศึกษาเนี่ยนะสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวก High Speed Train ความโดดเด่นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ยนะครับ ตามประวัติเนี่ยนะครับ ก็คือเดิมสมัยดั้งเดิมเนี่ย ในระบบการศึกษาทางการผลิตช่างของบ้านเราเนี่ยนะครับ ทางประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้ให้ เขาเรียกว่ายังไม่ได้ให้ความสำคัญในการผลิตบุคลากรที่เป็นเชิงช่างชำนาญการช่างเทคนิค นะครับ โดยค่านิยมของคนในยุคนั้นเนี่ยนะครับก็จะเน้นไปที่เรื่องของ การ ให้ปริญญาเรื่องการทำปริญญาระดับบัณฑิต เกี่ยวกับเรื่องทาง ทางเกี่ยวกับทางด้านการบริหารการรับราชการต่างๆนะครับ แต่ในเชิงการผลิตช่างชั้นสูงเนี่ยที่เป็นช่างเทคนิค นะครับ เหมือน เหมือนถ้าทางเยอรมนีเนี่ยเขาก็จะมีโรงเรียนประเภทที่เป็น Fachhochschule นะครับ ก็คือโรงเรียนที่ผลิตเชิงช่างหรือเป็น Ausbildung Ausbildung ที่มีความชำนาญไม่ว่าจะเป็นช่าง Mechatronic ช่างกลึงช่าง Metalltechnik พวกนี้ หรือช่าง Elektrotechnik พวกนี้นะครับ ซึ่งแนวคิดตรงนี้เนี่ยนะครับก็ถูก พัฒนาขึ้นมาใช้ในบ้านเรานะครับ คือเดิมเนี่ย ดังสถาบันอาชีวะเนี่ยนะครับหรือโรงเรียนเทคนิคต่างๆเนี่ยก็จะถูกจำกัดว่าระดับการศึกษาที่เขาจะต่อยอดได้สูงสุดก็อยู่ที่ระดับอนุปริญญา นะครับ ซึ่งก็เลยมีความพยายาม นะฮะจาก หลายๆหลายๆสถาบันเนี่ยที่เป็นสถาบันวิทยาลัยอาชีวศึกษาเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมานะครับต่อยอด นะครับกลายเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีขึ้นมานะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ซึ่งจะเน้นบัณฑิตในการฝึกปฏิบัติเน้นรากฐานนะครับนักนักเรียนนักศึกษาที่มีพื้นฐานดีอยู่แล้ว จากการฝึกปฏิบัติเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน ระดับปวช ปวสเนี่ยก็สามารถที่จะมาศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีได้นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วนักศึกษาพวกนี้พื้นฐานดีนะครับเพราะว่าเขาได้เรียนรู้ในเรื่องของ ทฤษฎีในเชิงช่างเนี่ยนะครับ มามากกว่าสายสามัญนะครับอันนี้คือหมายความว่าเขาได้เรียนการปฏิบัติหน้างานการกลึงไสตะไบกัดเจาะการอ่านแบบ นะครับในเรื่องของระบบตัวที่เป็น อะไรฮะในเรื่องของการออกแบบแผงวงจรการปฏิบัติงานต่างๆนะครับ จนชำนาญเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมาต่อยอดวิชาที่เป็น ตัวการคำนวณหรือพื้นฐาน Engineering เนี่ย ถ้าเราเสริมในเรื่องของการคำนวณเข้าไปเนี่ยนะครับในวิชาพื้นฐานเนี่ย นะครับก็จะสามารถเขาเรียกว่าพัฒนานะครับไปได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับนักศึกษาที่มีพื้นฐานดี นะครับนักศึกษาที่มีพื้นฐานดีเนี่ยก็จะสามารถต่อยอด กลายเป็น engineer ที่ทั้งปฏิบัติแล้วก็ ทั้งสามารถประยุกต์ใช้ในเชิงทฤษฎีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีทาง Mechanics Dynamics ทฤษฎีทางด้าน Fluids Mechanics หรือทฤษฎีในเรื่องของวงจร Power Electronics อะไรต่างๆก็แล้วแต่ศาสตร์สาขาวิชานะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ยนะครับดั้งเดิมเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่วิทยาเขตเทเวศ นะครับซึ่งเป็นแห่งแรกตรงนั้น แต่ว่า ในวิทยาเขตเทเวศเนี่ยนะครับซึ่งผมอะ ในสมัยเด็กๆเนี่ยนะครับก็เคยไปเดินตรงนั้นถือว่าเป็นแรงบันดาลใจทางด้านการเป็นวิศวกรอย่างหนึ่งเลยนะครับพอเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นบรรยากาศของช่างนะฮะนักศึกษาช่างสมัยนั้นเนี่ย ใส่ชุดช็อปแล้วกำลังเชื่อมกำลังกลึงอะไรกันอยู่เนี่ยนะครับนั่นนะทำเป็นแรงบันดาลใจนะครับของผมมาจนถึงทุกวันนี้ผมยังจำได้นะครับที่ตรงเทเวศนะครับเราจะได้เข้าไปดูก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล นะครับซึ่งน่าจะเป็นแห่งแรกๆของประเทศไทย ทีนี้เนี่ย นะครับ เราก็มาดูกันว่าอาคารปฏิบัติการของที่นี่เนี่ย จะนะครับ มีอุปกรณ์ครบครันและก็ส่วนมากอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นครูช่างเก่งๆนะครับนะครับสมัยก่อนครูช่างเก่งๆเนี่ยก็จะร่ำเรียนมานะฮะทางด้าน Diploma Engineer จากประเทศเยอรมนีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็มาตั้งเป็นอาจารย์อยู่ตามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการฝึกปฏิบัติทักษะต่างๆซึ่งเสน่ห์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเนี่ยนะครับคือการที่เป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นปฏิบัติเนี่ยเราจะได้อารมณ์ในเชิงที่เป็นเชิงเด็กช่างนะครับเชิงเด็กช่างก็จะเน้นแบบใส่เสื้อช็อปนะครับแล้วก็เน้นการปฏิบัติชิ้นงานเป็นเชิงประยุกต์นะครับอันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของกังหันลอยน้ำนะครับเป็นทุ่นลอยน้ำต่างๆแล้วก็จะมีการวิจัยในเรื่องของตัวระบบรางต่างๆนะครับนี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับเรื่องระบบรางเห็นไหมฮะนี่ก็จะจำลองนะครับนี่ก็จะเป็นการจำลองโครงสร้างรถไฟการเชื่อมราง นะครับคือการเชื่อมรางก็บางทีเขาก็จะใช้วิธีแบบการเชื่อมแบบใช้ผงเชื่อมนะครับเป็น submerge เป็นอะไรพวกนี้ นะครับ ก็จะมีการวิจัยในหัวข้อลักษณะนี้นี่ก็จะเป็นระบบรถรางไฟฟ้านะครับที่สังเกตมีสายส่งมี มีระบบที่เขาใช้กันในระบบในยุโรปในประเทศที่ เป็นระบบ tram ระบบรถไฟฟ้าต่างๆนะครับก็มี การวิจัยตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับทางด้านงานโครงสร้างงานโยธานะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวชัสซีของรถไฟ เห็นไหมฮะเป็นตัว base ของระบบรางนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการขนส่งระบบรางยอดฮิตชนิดหนึ่งซึ่งตัวนี้ผมอยากจะฝากไว้นะครับสำหรับค่านิยมของเมืองไทยเนี่ยนะครับค่านิยมของประเทศเราเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับอาชีวะ นะครับน้องๆที่เรียนอาชีวะเนี่ยนะครับต้องมีความภาคภูมิใจในตัวเองจะต้องภาคภูมิใจในสิ่งที่เราเรียนนะครับเพราะวิชาช่างวิชา engineering เนี่ย คือวิชาที่จะเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์โลกนี้ให้ดีขึ้น นะครับเราสามารถที่จะสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรต่างๆเนี่ย นะครับทำให้โลกนี้เจริญรุดก้าวหน้าก็มาจาก แนวทางของช่างนักปฏิบัติแล้วก็ engineer นั่นเองคือในการศึกษาอาชีวะเนี่ยในบ้านเราหลาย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 คนนะครับที่ผมสัมผัสเนี่ย ก็จะมีค่านิยมที่ตกค้างมาว่า นักเรียนอาชีวะเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ตีกันบางทีดูจากเรื่องโฟคิงก็จะเข้าใจว่า อาชีวะเนี่ยจะต้องตีกันนะครับจริงๆแล้วสถาบันที่เป็นเติบโตมาจากอาชีวะเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างกลเทคนิคปทุมวัน นะอุเทนถวายหรือหลายๆที่เนี่ยจริงๆโดยตัวสถาบันเนี่ยนะครับเขาสอนในวิชาช่างเนี่ย นะครับ หรือวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของพระนครเหนือพวกนี้นะครับเขาจะเน้นในเรื่องของงานช่างอย่างลึกซึ้งเป็นปฏิบัติในแนวทางของพวกเยอรมันพวกญี่ปุ่นอย่างนั้นเลยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นค่านิยมเนี่ยผมขอให้เราลองคิดดูใหม่ว่าในการ ยึดมั่นไอตัวศักดิ์ศรีของสถาบันเนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็นเรามาออกแบบนะครับแข่งกัน นะฮะว่า เราดีไซน์จรวดนะครับระบบขับเคลื่อนจรวดแล้วของสถาบันไหนเนี่ยจะขึ้นไปได้สูงเกินสองร้อยกิโลเมตร หรือมาแข่งกันการทำ Arduino เขียนโปรแกรมนะครับสร้างหุ่นยนต์หรือสร้างรถแล้วดูว่า อันไหนเนี่ยจะสามารถที่จะทำโปรแกรมได้สละสลวยและทำงานได้ครบฟังก์ชันมากกว่ากันนะครับอย่างนั้นน่ะมันจะเป็นสิ่งที่เท่กว่าหรือสถาบันไหนสามารถกลึงไสตะไบกัดเจาะชิ้นงานได้ tolerance ดีที่สุดอะไรแบบนั้นนะครับมันก็จะเป็น สิ่งที่ ทำให้พวกเราเนี่ยภาคภูมิใจขึ้นมานะครับ อันนี้ผมเดินมาที่ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการนะครับภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการเนี่ยนะครับก็จะเน้นในเรื่องของการเชื่อมการขึ้นรูปโลหะกลึงนะครับไสตะไบกัดเจาะรวมถึง cnc ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของอุตสาหกรรม นะครับพื้นฐานของอุตสาหกรรม ที่เราใช้งานกันนะครับแล้วก็จะมีการ train ในเรื่องการเขียน แคด การ print ทรี ดี printing นะครับพวกนี้ เอาละครับนี่พอเราเห็นเกียร์เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะครับว่า จะมีลักษณะอย่างไรบ้าง